แล้วก็มาดูประเด็นเรื่องแม่สอดที่ถนนสายเอเชีย จับแล้วครับ ชายวัย สี่สิบ ปี ควงปืนเก้ามมกราดยิงบนถนนสายเอเชีย แล้วนัดหนึ่งไปโดนโล่ตำรวจด้วย หน้าเทศบาลแม่สอดเกิดเหตุตั้งแต่ตีสอง อ่าอ่าไล่สักนิดหนึ่งตีสองที่เกิดขึ้นเนี่ย
คือมีรายงานว่าผู้ชายคนนี้ถืออาวุธ ซึ่งลักษณะในภาพวงจรปิด มันดูจะเป็นปืนสั้นขนาด เก้า มม ที่ถูกดัดแปลงให้เป็นปืนยาวนะคะ
อืม อืม
เดินควงปืนไปบนถนนสายเอเชียตรงหน้าเทศบาลนครแม่สอด
อืม
เดินไปตามถนน เสร็จแล้วก็เข้าไปในปั๊มน้ำมัน ซึ่งเขาอ้างว่านี่เป็นปั๊มน้ำมันของญาติเขา
อืม
ทราบชื่อในเวลาต่อมาว่าชายคนนี้ชื่อนายอนุพันธ์หรือนายนุ
อืม
อนุอายุ สี่สิบสาม ปี ตำรวจโรงพักแม่สอดก็ระดมกำลังพร้อมอาวุธครบมือเข้าไปในพื้นที่
อืม
แล้วก็ต้องปิดการจราจรบนถนนสายเอเชียประมาณสักหนึ่งกิโลป้องกันการก่อเหตุ
อืม
แล้วก็ต้องสั่งอพยพพนักงานในปั๊มค่ะ ซึ่งมีอยู่ประมาณ ยี่สิบ คนเนี่ยออกนอกพื้นที่อย่างเร่งด่วน
อืม
อันนี้คือตั้งแต่ช่วงตีสองแล้วก็ต่อเนื่องมาจนตอนเช้า
อืม
เจ็ดโมง อันนี้นี่ตอนอพยพพนักงานกันออกมาทุกคนก็กลัวกันหมดนะคะ
อืม
เจ็ดโมงสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผู้ก่อเหตุใช้ปืนยิงออกมาค่ะ
อืม
แล้วลักษณะนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าเป็นการยิงหวังผล
อืม
เพราะว่ากระสุนนะมันพุ่งตรงมาตรงตำรวจเลยที่ตรึงกำลังอยู่
อืม
โชคดีไม่มีใครเป็นอะไร คือกระสุนเนี่ยมันคือยิงแม่นไปโดนโล่กันกระสุนของตำรวจเลยนัดหนึ่งอะค่ะ
เอ่อโดยที่สิบตำรวจเอกอมรินทร์ฟักสูงเนินที่ถูกยิงเนี่ยหมายถึงยิงมาโดนโล่
คือท่านบอกตอนที่เกิดเหตุอะก็ปฏิบัติหน้าที่ตามปกติแต่เห็นเลยว่าเขาจริงจงใจยิงมาที่ตัวสิบตำรวจเอกอมรินทร์เนี่ยสองนัด
ซึ่งตรงนี้แหละวิถีกระสุนแม่นยำมากเลย แปลว่ามืออาชีพ แปดโมงที่ผ่านมาหน่วยเฉพาะกิจทหารแล้ว
ทหารราชมนูค่ะและอาวุธครบมือมาถึงที่เกิดเหตุ
และตำรวจกับทหารเชิญญาติมาสอบถามหาสาเหตุเบื้องต้นญาติบอกว่าผู้ก่อเหตุอาจจะเครียด
เพราะว่าต้องพากันไปล้างแผลเนื่องจาก
เรื่องพ่ออืม
อ่าพ่อเรื่องพ่อเครียดเรื่องพ่อเพราะว่าต้องพากันไปล้างแผลเพราะประสบอุบัติเหตุรถชน
อืม
ตอนแรกก็นัดกันว่าจะพาพ่อไป
อืม
แล้วพอเกิดเหตุการณ์นี้ทุกคนกลัวว่าเขาจะกลับไปที่บ้าน
อืม
โชคดีที่เขายังไม่ได้กลับเพราะว่าที่บ้านมีปืนอีกสามกระบอก
อืม
ซื้อเอาไว้เป็นชื่อของผู้ก่อเหตุเองด้วยค่ะ แล้วก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าเขาได้ปืนมาก่อนที่เขาจะมีอาการป่วยทางจิตสิบกว่าปี
อืม
ไม่ยอมกินยาแม่เนี่ยแทบจะไหว้ให้เขากินยาแต่เขาก็ไม่ยอมกิน
อ้าว
แล้วก็บอก สองสาม วันที่ผ่านมาในนุคนนี้ไม่นอนมา สองสาม คืนแล้วค่ะ
ล่าสุดผู้ก่อเหตุออกจากปั๊มน้ำมันที่กบดานมุ่งไปทางสี่แยกไฟแดงแล้วใช้ปืนยิงใส่ตำรวจที่ตั้งแนวสกัดนี่คือล่าสุดเลย ตำรวจเลยต้องใช้ปืนประจำกายยิงตอบโต้ถูกนายนุบาดเจ็บ และนำกำลังเข้าควบคุมได้ตัวได้สำเร็จท่านผู้ชม
ตอน แปดโมงสิบแปด นาที
นำส่งโรงพยาบาลนี่ มีภาพไหม ควบคุมตัวได้แล้ว นี่ฮะ ชายรูปร่างอ้วน อ้าว โอ้โห อ้าว นี่คือล่าสุดอย่างที่ทิ้งท้ายเอาไว้ อ่ะตกลงควบคุมตัวได้แล้วนะครับท่านผู้ชม เราก็แจ้ง